เอาท่องไหม
อ๋อเราเหมือน
เล่นไอ้ต้นบนร้องเกิดไป
เล้งกอยเอียงเล้งหูโจลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัวติ้งแยกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล่งกับเปียงหูเสียเยียงปีเล้งกอยเอียงเล้งหูโจลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัวติ้งแยกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล่งกับเสียงหูเสียงแยงปีเล้งกอยเอียงเล้งหูโจลูก เล่งกอยเอียงเล่งหูโจลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัวติ้งแยกเอียงหูหัวบ่อเปียงหูเล่งเหียบเสียงหูเสียงแยงปีเล่งกอยเอียง เล่งหูโจลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัวติ้งแยกเอียงหัวบ่อ
ไปวางไว้ที่
เสียงหูเสียงแยงปี
เก้าอี้ไม่ดีกว่าเหรอ
กอยเอียงเล่งหูโจลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัวทำเป็นลาวแล้วหนีบครับเอาพาดก็ได้
เอาพาดไว้ก่อน
เลี้ยงกอเอียงเลี้ยงหูจูลูกก็กากใจเสียงอยู่ไล่หุกหัวติ้งเงียเอียงหุกหัวบ่อเปียงหูเลี้ยงแหบเสียงหูเสียเลี้ยงปีเลี้ยงกอเอียงเลี้ยงหูจูลูกก็กากใจเสียงอยู่ไล่หุกหัวติ้งเงียเอียงหุกหัวบ่อเปียงหูเลี้ยงแหบเสียงหูเสียเลี้ยงปีเลี้ยงกอเอียงเลี้ยงหูจูลูกก็กากใจเสียงอยู่ไล่หุกหัว ผิดด้านหรือเปล่าผิดด้านหรือเปล่าชื่ออะไร หมายเลขฮะ เล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกก็กักใจเสียงอยู่ไล่หุกหัวติ้งเอียงเอียงหูหัวโปเปียงหูเลียงเห็บเสียงหูเสียงเยียงปีกเล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัวติ้งเอียงเอียงหูหัวโปเปียงหูเลียงเห็บเสียงหูเสียงเยียงปีกเล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกก็กักใจเสียงอยู่ไล่หูหัว ติ้งเอียงเอียงหัวโปเปียงหูเลียงเห็บเสียงหูเสียงเยียงปีก เอ้ยไม่ถูกก็ถูกแล้วถูกแล้ว เล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัวติ้งแนกเอียงหัวเปียงเล้งกอเอียงหูเสียเยียงปีกเล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัวติ้งแนกเอียงหัวเปียงหูเล้งเหียบเสียงหูเสียเยียงปีกเล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัวติ้งแนกเอียงหัวเปียงหูเล้งเหียบเสียงหูเสียเยียงปีกเล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หูหัว ติ้งแนกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล้งเหียบเสียงหูเสียเยียงปีกเล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกกักใจเสียงอยู่ไล่ ติ้งแนกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล้งเหียบเสียง
สวยมากแผ่นนี้
สวย มีชื่อไหมฮะ เล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกก็กับใจเสียงอยู่ไล่หกหัวติ้งแนกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล้งเหียบเสียงหูเสียเยียงปีเล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกก็กับใจเสียงอยู่ไล่หกหัวติ้งแนกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล้งเหียบเสียงหูเสียเยียงปีกอเอียงเล้งหูจูลูกก็กับใจเสียงอยู่ไล่หกหัวติ้งแนกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล้งเหียบเสียงหูเสียเยียงปี เล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกก็กักใจเสียงอยู่ไล่หกหัวติ้งแนกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล้งเหียบเสียงหูเสียเยียงปีเล้งกอเอียง
มังกร
เปียงหูเล้งเหียบเสียงหูเสียเยียงปี เล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หกหัวติ้งแนกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล้งเหียบเสียงหูเสียเยียงปีเล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกกักใจเสียงอยู่ไล่หกหัว เลียงเหียบเสียงหูเซียเยียปีเล้งกัวเอียงเล้งหูจูลูกกับใจเสียงอยู่ไร้หก ติ้งแยกเอียงหัวปอเปียงหูเล่งเหียบเสียงหูเซียเยียปีเล้งกัวเอียงเล้งหูจูลูกกับใจเสียงอยู่ไร้หกหัว
ค่ะ
เอียงหัวปอเปียงหูเล่งเหียบเสียงหูเซียเยียปี
ถวายพรุ่งนี้เช้าก็ได้ค่ะเฮีย
อย่างนี้เฮียจะฝ่าวิวถอนกลับ
เล้งกัวเอียงเล้งหูจูลูกก็ขับใจเสียงอยู่ไร้
ได้ค่ะ
เพราะไม่งั้นมันจะต้องอุ่นน่ะ
หกหัวติ้งแยกเอียงหัวปอเปียงหูเล่งเหียบเสียงหูเซียเยียปีเล้งกัวเอียงเล้งหู
หรือเฮียจะไหว้เลยก็ได้นะคะ
ตั้งไว้เลยก็ได้เพราะท่านก็
จูลูก กับใจเสียงอยู่ไร้หกหัวติ้งแยกเอียงหัวปอเปียงหูเล่งเหียบเสียงหูเซียเยียปีเล้งกัวเอียงเล้งหูจูลูก กับใจเสียงอยู่ไร้หกหัวติ้งแยกเอียงหัวปอเปียงทีเอียงใจเยียงปีเล้งกัวเอียงเล้งหูจูลูกกับ
ต้องมีชามอ่ะ ได้
ทำย่องได้ดี
ใจเสียงอยู่ไร้หกหัว
เพราะผู้ใดเนี่ย
ติ้งแยกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล่งเหียบเสียงหูเซียเยียงปีเล้งกัวเอียงเล้งหูจูลูกกับใจเสียงอยู่ไร้หกหัวติ้งแยกเอียงหัวบ่อเปียงหูเล่งเหียบเสียงหูเซียเยียงปี
มันต้องมีชามด้วยอ่ะเพราะมัน
แก้วใช่ไหมคะ
เล้งกอเอียงเล้งหูจูลูกับใจเสียงอยู่ไร้หกหัวติ้งแยกเอียง
ไม่ มันมีเครื่องด้วยอ่ะ ไปใส่ชามมันได้ง่ายกว่า
ด้วย
หัวบ่อเปียงหูเล่งเหียบเสียงหูเซียเยียปีเล้งกอเอียงเล้ง
เฮงโอ้ยขอ โชค โอ
กับใจเสียงอยู่
โอ้โห
้ย
ของใครเนี่ย
เอียงหัวบ่อเปียงหูเล่งเหียบเสียงหูเซียเยียงปี
ขอ
มา สุสานมา
เอาน้ำมาลองก่อน มันเปื้อง
บ่อแดง พึ่ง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 จับเลยครับจับเลยจับเลย
อ่ะตึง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 
กอเอียงเล้งหัวจูลูกกับใจเสียงอยู่ไร้หกหัว
หนึ่งอินไป จับจับใช่
เรียบร้อย
จบ
จบ
นะ
นะ มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มี
มีอะไรป่ะ
อ๋อ
พี่การอะไรมีอะไรไหม
หรือโจ้ฮะ
อากงครับผม
หรือโจ้แปดซัวไก่ไต่เซียหกโจ้
อากง กมลเนี่ย จายิกอ่ะพวกหล่อไหล อากง
รู้
ให้เขาแข็งแรงเพราะยังต้องทำงานอีก3 วัน
อะไรอีกอันหนึ่งข้างบน
ข้างใน
ข้างใน
ข้างในอะไรอ่ะ
ไต่เซียหกโจ้ ชี้ที ไต่เซียหกโจ้
บ้า
บ้า
เข้าใจเฮียทีนี้เลยค่ะ
ข้าอยู่ไหน
อยู่ไหน
ในใจครับ
ไม่
อากงครับ
น้ำเน่า
อากงครับซายิกเนี่ยต้องขอให้ไม่หล่อโหอย่าฝนตก ตรงไห่หลงหวัง
ตรงเวลา ตรงเวลาครับ
ตรงเวลา
ไปละ
ไป
มัวยิก อากงไต่เสียมานะครับผมอากง
แล้วก็หัว ครับผมปุ๊บ ที่อยู่มากันที่อยู่มากัน มาสมุดตัว
ทำไมจั่วเหรอ
ไม่
ต้อง คิดถึง
กล้า ดอก ไม่
ไม่มีอะไร ให้
ให้
ไม่มีไหนแล้วครับ
สักหน่อยนะ
บ้านก็องค์นึงเลยมาท่านโค้กก็ได้ครับผม
อีกสัก
อากงครับ ผมจะเอาน้ำเต้าหู้กาแฟจิ้วพุงถวายตอนนี้ได้เลยไหมครับอากง
ผ่าน
ได้
ได้
ได้เดี๋ยวผมจะถวายอาเจ็ดอาแปดเลย
โอเคจัดไปครับไปแล้วครับ
อังห้อย
เอาหัวหน่อย
รอครับ นวล
มอน
นวล
มือมือมือ
นวล